อ่ะน้องพร้อมหลับตาก่อน เอามือปิดตา มือปิดตานะ
จ้า
อ่ะ อันนี้สองอันนะ อ่ะ เปิดตาได้ พร้อมเลือกอันไหน
อันนี้
เลือกอันนี้
นะ
อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ ปิดตาใหม่
ยังไม่อยากปิดจ้า
เออเดี๋ยวไม่ให้เปิด เดี๋ยวไม่ให้เปิด ปิดตา อ่ะ พร้อมเลือกอันไหน
เอาอันนี้
โอเค อ่ะ เปิด เดี๋ยวคอยเปิดพร้อมกันนะ อ่ะ หนึ่ง เดี๋ยวแม่นับก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่ ง สองสาม อุ๊ย ของพร้อมมีขนมด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ๊ยแต่ของแม่ ของแม่ไม่มีอ่ะ ทำไงอ่ะ พร้อมแบ่งให้แม่เหรอ ให้แค่นี้เหรอ ให้อีกเหรอ
แม่
อ่ะแล้วน้องพร้อมกินแค่นี้เหรอ
เจ๊อันนี้ เจ๊ที่ใส่อันนี้เจ๊ที่ใส่อันนี้เจ๊อันหน่อยอ่ะ
อย่าใส่นี้ด้วย โอ้โห น้องพร้อมให้แม่เหรอ แม่ขอบคุณน้องพร้อมมากเลยนะครับ
นะให้เธออันนี้
รู้ไหมครับ แล้วอันนี้ให้แม่อันเดียวเหรอ
ไม่เดี๋ยว
แล้วนี่
แม่ปิดจอไว้อ่ะ แม่เอาไหนอ่ะ
ครับ
แม่เอาไหนอ่ะแม่ปิดจอไว้อ่ะ
อ่ะ
แม่เอาไหนอ่ะ
เอาไหน
แม่เอาอันนี้
เอานี้ มา เรามากินขนมกัน
แม่เอาเจ็บอันนี้ก่อนนะ
แค่นี้ก่อน
ว้ายเดี๋ยว
กินขนมที่พร้อมให้
แม่เดี๋ยวก่อนเอาใส่อันนี้ก่อน
อ๋อ ผ่านแล้วเหรอ
ลืมใส่อันนี้แล้วอ่ะ แม่เอาอันนี้ใส่
พร้อมดู อุ้ยอย่าไปแกะเยอะนี่ พร้อม
แบบนี้ไปอ่ะ